ครับก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็สวัสดี FC กับผู้ติดตามกันทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้นะมาเก็บงานอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นใหญ่ๆเลย ใหญ่มากเลยต้องเปิดเลนส์วายเลย <laughs> นะไม่เปิดเลนส์วายนี่ไม่ได้เลยนะครับ มันใหญ่นะครับค่อนข้างจะใหญ่ แต่ด้านในอันน้อยนิดนะครับ แต่ประสิทธิภาพเต็มร้อยนะครับ ก็เป็น ตู้ control โซลาร์เซลล์นะครับนะตู้ control โซลาร์เซลล์งาน handmade งานตามงบ <laughs> นะเป็นงาน handmade งานตามงบด้วยนะครับนะตอนนี้เก็บงานได้อยู่ประมาณ95%นะครับยังไม่เต็มร้อยนะครับอีก 5%คืออะไรเดี๋ยวเราชมแล้วกันนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวมาอธิบายการทำงานของตู้ control โซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่ามัดรวมอยู่ในตู้เดียวกันนะครับ <laughs> นะอธิบายนะครับว่ามันมีอะไรบ้างมันใช้อะไรยังไงบ้างนะครับหลักๆก็จะมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับก็จะเป็นแบตลิเธียม 1 ตัวนะครับ1ก้อนนะครับตัวนี้ 100 แอมป์นะครับแบตลิเธียม 12 โวลต์ 100 แอมป์นะครับนะตามด้วย อินเวอร์เตอร์นะครับแปลงจาก 12 โวลต์นะครับแปลงจากแบตเตอรี่เป็นไฟบ้านนะครับตัวนี้งาน handmade นะครับแล้วก็ตัว charger MPPT 60 แอมป์ นะครับแล้วก็ชุดเบรกเกอร์นะครับนะอ่ะมาดูการใช้งานก็คือ เริ่มต้นเลยเริ่มต้นจากหัวเลยหัวคือแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็จะมาเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับนะยกเบรกเกอร์ตัวนี้ปุ๊บนะครับก็คือแผงโซลาร์เซลล์ก็จะเข้าตัว charger นะครับอะไรอะไรปัดปัดปัด เบาพี่ถนนมันลื่นฝนเพิ่งตกไปเมื่อสักครู่นี้เอง <laughs> นะพอดีพระพิรุณนะครับฝนเพิ่งตกหยุดไปเมื่อสักครู่เองถนนยังเปียกอยู่เลยเดี๋ยวจะเกิดอันตรายเอานะครับไม่ต้องแซดนะครับนะอ้าวโอเคเมื่อกี้มีเสียงรบกวนเข้ามาแล้วอ่ะมาต่อกันนะครับนะจากแผงโซลาร์เซลล์ผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเข้า charger นะครับนะเข้า charger 60 แอมป์นะครับ MPPT 60 แอมป์นะครับ และก็ออกจาก charger นะครับนะเพื่อจะไปชาร์จแบตเตอรี่ก็คือ เบรกเกอร์ตัวที่2นะครับนะเบรกเกอร์ตัว2คือออกจาก charger นะครับเข้าเบรกเกอร์ตัวที่2วิ่ง ตามราง อันนี้ราง handmade นะครับราง handmade ทำรางมาลงแบตเตอรี่ นะครับนะเก็บพลังงานไว้นะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับก็ดึงจากแบตเตอรี่เนี่ยแหละครับนะเข้าตัวอินเวอร์เตอร์แปลงจากอินเวอร์เตอร์ออกเป็นไฟบ้านเพื่อไปใช้งานกับอุปกรณ์เช่นกล้องวงจรปิด นะครับแล้วก็ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับนะ ก็ใช้งานข้ามวันข้ามคืนเลยนะครับนะใช้งานข้ามวันข้ามคืนเลยก็มีกล้องวงจรปิดกับอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือเบรกเกอร์ตัวนี้จะคุมเกี่ยวกับตัว อินเวอร์เตอร์ นะครับที่แปลงไฟจากแบตเตอรี่เป็นไฟบ้านนะครับนะพูดเป็นภาษาบ้านๆดีกว่านะจะได้เข้าใจส่วนเบรกเกอร์ตัวสุดท้ายนะครับส่วนสุดท้ายนี่คือเป็นชุด 12 โวลต์นะครับก็คือ ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปเลี้ยงหลอด 12 โวลต์นะครับจะมีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนี้ยังไม่ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับสัญลักษณ์ขาออกของตัว 12 โวลต์นะครับยังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ บวกลบของตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็ยังไม่ทำนะครับแล้วก็สุดท้ายปลั๊กนะครับปลั๊กที่จะเสียบออกเป็น 220 นะครับยังไม่ทำก็คือ 5% ที่เหลือ 5% เนี่ยนะครับนะโอเค มาดูกันนะครับสมมุตินะครับผมสมมุติว่า แผงเข้ามานี่ปุ๊บนะครับตอนยกขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะชาร์จนะครับชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผม on ให้ดู on แบตเตอรี่กับตัว charger ให้ดูนะแบตเตอรี่อยู่ในระบบนะครับ on โอเค on แบตเตอรี่กับ charger นะครับ charger ถ้ามีแบตเตอรี่ปุ๊บมันจะทำงานทันทีนะครับนะตอนนี้ load on นะครับ load on อยู่ที่ 13 โวลต์นะครับแบตเตอรี่ตอนนี้มี 13 โวลต์นะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมกดปิดไฟก่อน โอเคนะครับนะก็ เดี๋ยวซูมไปก่อนอ่ะโอเคเท่าที่เห็นนะครับนะ ก็ตามนี้นะครับตอนนี้คือแบตเตอรี่ 13 โวลต์นะครับนะ แบตเตอรี่ 13 โวลต์ก็คือผม on charger กับแบตไว้นะครับตอนนี้มันยังไม่ชาร์จเพราะว่า คืออยู่ในโหมดกลางคืนนะครับเพราะว่าแผง <laughs> ยังไม่ได้เข้านะครับถ้าแผงเข้าปุ๊บมันจะขึ้นอยู่โหมดกลางวันโหมดพระอาทิตย์นะครับคือก็จะชาร์จแบตเตอรี่ผมตั้งชาร์จไปที่ 13.8 นะครับเต็มอยู่ที่ 13.8 นะ ก็ ตัว charger ตัวนี้เป็น MPPT 60 แอมป์นะครับนะก็จะเข้าชุดนี้นะครับแผงเข้ามาชุดนี้แล้วก็ชาร์จนะอันนี้ผม on นะครับนะอ่ะโอเคปิดก่อนปิด on ก่อนนะครับ <laughs> นะปิดตัว charger ก่อนนะครับอ่ะเราดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ขาออกนะครับเอาสายออกจากกันหน่อยมันจะดูดโอเคนะ ก็เบรกเกอร์ตัวนี้ที่ว่าคุมอินเวอร์เตอร์นะครับก็คือตัวนี้เลยถ้ายกปุ๊บอินเวอร์เตอร์ทำงานเห็นไหมไฟเขียว on นะครับถ้าอินเวอร์เตอร์มีปัญหาอะไรจะติด load ติดอะไรขึ้นมาปุ๊บมันจะขึ้นไฟสีแดงคือติด protect นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้งาน handmade นะครับนะถ้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มีปัญหาปุ๊บมันจะติด protect ทีคือไฟแดงขึ้นอันนี้คือ on ทำงานปกตินะครับนะ on อินเวอร์เตอร์นะครับ โอเคดับเรียบร้อยส่วนไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ดิส่วนไฟธรรมดาเพื่อจะไปเลี้ยงหลอดนะครับก็คือเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเพื่อไปเลี้ยงหลอด 12 โวลต์ธรรมดานะครับนะก็ชุดนี้นะครับชุดนี้ ชุดทั้งหมดนี้นะครับคำนวณแล้วนะครับคำนวณแล้วก็คือ จากแผงโซลาร์เซลล์ที่ลูกค้าบอกมา ในสเปคแผงนะบอกมานะครับกับแบตเตอรี่แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้งานนะครับคำนวณคือ ใช้งานได้ 48 ชั่วโมง นะครับนะคำนวณนะครับก็คือ ลูกค้าบอกว่ามีหลอดไฟ มีกล้องวงจรปิดนะครับกล้องวงจรปิดเป็นกล้อง Android นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ ให้เป็นเราเตอร์ตัวเดียวนะครับเราเตอร์ตัวเดียวนะครับนะคำนวณการกินกระแสอยู่ที่ประมาณ 2 จุดกว่าๆประมาณตีว่า 3 แอมป์แล้วกันนะ3 แอมป์แล้วกันทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน 4 แอมป์ไม่เกิน 5 แอมป์ไม่ง่ายทั้งหมดเนี่ยคือใช้งานจริงไม่เกิน 5 แอมป์ ไม่เกิน 5 แอมป์แน่นอนนะครับนะคำนวณแอมป์นะครับที่ใช้งานจริงนะครับนะแล้วก็คำนวณชั่วโมงของแบตเตอรี่นะครับนะว่าแบตเตอรี่เนี่ย100 แอมป์เนี่ยนะครับ100 แอมป์เนี่ย ใช้งาน 5 แอมป์เนี่ยได้กี่ชั่วโมงนะครับนะได้กี่ชั่วโมงแล้วก็ กลางวันเนี่ย แผงเนี่ยชาร์จทันหรือเปล่านะครับอันนี้คำนวณนะครับคำนวณตามตัวเลขนะครับแล้วก็คำนวณตามสูตรเรียบร้อยก็คำนวณจริงนะครับคำนวณจริงก็ สรุปได้ว่าคือในแผงที่ลูกค้าบอกมากับแบตเตอรี่ลูกเนี้ยลิเธียมลูกเนี้ยสามารถจ่ายกระแส ให้พลังงาน ต่อเนื่องได้48ชั่วโมงประมาณ48ชั่วโมงนะครับ <laughs> นะ2วันนะครับ gen แบตหมดเกลี้ยงเลยนะคือ gen แบตหมดเกลี้ยงเลยแบบว่าถ้าเกิดไม่มีแผงมาชาร์จเนี่ยคือแบตเตอรี่ลูกเนี้ย แบตเต็มๆเนี่ยใช้งานอุปกรณ์อย่างเช่นกล้อง Android แล้วก็ตัวกระจายสัญญาณไฟฟ้าก็คือเราเตอร์นะครับแล้วก็หลอดไฟ อย่างที่บอกไว้ไม่รู้กี่หลอดนะครับแต่สเปคที่บอกคือไม่เกิน5แอมป์ประมาณเนี้ยคือคำนวณแล้ว นะไหลๆเลยแบบแบตเต็มๆแล้วหมดเกลี้ยงเลยอะ <laughs> นะได้ประมาณเกือบ48ชั่วโมงนะครับคือเผื่อไว้เลยนะครับแต่กลางวันยังไงแผงก็ชาร์จอยู่แล้วนะกลางวันอะอย่างไรคือแผงมันก็ชาร์จอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวเรื่องนี้อยู่แล้วคือยังไงก็วนลูปได้อยู่แล้วนะโอเค เจาะเรื่องแบตเตอรี่มั่งแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นแบตลิเธียมนะครับแบตลิเธียมผมใส่ BMS 2ตัวเลยนะครับเพราะว่าถ้า BMS ลูกเดียวเนี่ยตอนเราดึงกระแสหนักเนี่ย BMS ตัวเดียวมันไม่ไหวผมใส่ BMS ขนาด2ตัวเลยนะใช้ BMS 2ตัวเลยนะ BMS ตัวที่1อยู่ทางนี้ตัวที่2นี้คือ2ตัวเลย นะ คือใช้ BMS 2ตัวเพื่อให้จ่ายกระแสได้ดีนะคะนะประมาณนี้นะก็อันเนี้ย นี่คือรูปแบบการใช้งานแต่ว่า วิดีโอต่อจากเนี้ยคือ ติดตั้งหน้างานเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ไปก็เลยต้องทำคลิปแค่ท่อนนี้ไว้ก็หยุดแค่ตรงนี้พอนะครับอาจจะไปต่อไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ไปติดตั้งคือผมจะบอกครับว่าแผงเข้าตรงนี้นะบวกลบนะครับอันนี้ไฟ12โวลต์หลอดไฟ2โวลต์นะครับบวกลบนะครับแล้วก็เบรกเกอร์ตัวนี้คือยกเพื่อใช้ไฟ210คือจ่ายไปที่กล้อง Android กับตัวอุปกรณ์เราเตอร์ Wi-Fi นะครับคือเบรกเกอร์ตัวนี้ ส่วนเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับคือชาร์จถ้าไม่ยกตัวนี้ปุ๊บไม่ชาร์จนะ <laughs> แผงเข้าเนี่ยไม่ชาร์จนะแล้วผมจะบอกวิธีการใช้งานกับลูกค้าไปนะโอเค นะประมาณนี้นะครับก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน10นาทีในการ รีวิวนะครับเดี๋ยวผมจะต้องติดปลั๊กนะครับปลั๊กตัว3ตา นะครับข้างๆนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ติดปลั๊กก็คือเดย์ไว้อีก 5% ที่บอกไว้นะครับนะโอเคนะก็ฝากกันไว้ 7-8 นาที 8-9 นาทีประมาณนี้ก็พอนะครับอย่างไรก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันให้ด้วยแล้วกันนะครับนะมีวิดีโออะไรเพิ่มเติมก็จะลงให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะโอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ